お前はもう。
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 2 โปรแกรม Meeting กันนะครับ โดยโปรแกรมแรกก็คือ Zoom นะครับ ส่วนโปรแกรมที่ 2 ก็คือ Microsoft Teams นะครับ โดย Zoom เนี่ยก็คือ Cloud Based Video Conferencing Service นะครับ โดยจะสามารถใช้เพื่อพบปะกับผู้อื่นได้ พร้อมๆกันเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอลหรือ Voice Call นะครับ และนอกจากนี้ยังสามารถ record วิดีโอระหว่างการประชุมเพื่อดูย้อนหลังได้นะครับ โดยข้อดีของ Zoom นะครับ อย่างแรกก็คือสามารถเปลี่ยนพื้นหลังสำหรับคนที่ใช้ video conference ได้นะครับ อย่างต่อมาก็คือสามารถเข้าร่วมประชุมได้ถึง 100 คนกันเลยนะครับสำหรับการใช้งานแบบฟรี และมากสูงสุดถึง 1,000 คนสำหรับคนที่ใช้เป็นรายเดือน หรือเป็น Membership ของ Zoom นะครับ อย่างที่ 3 นะครับก็คือสามารถมองเห็นผู้ร่วมประชุมได้มากถึง 49 ช่องต่อ 1 เพจนะครับ ถ้ามากกว่า 49 เนี่ยจะถูกนำไปไว้ในเพจถัดไปนะครับ และอย่างที่ 4 แน่นอนว่าสามารถรองรับคุณภาพของภาพและเสียงดีระดับ HD กันเลยนะครับ และอย่างที่ 5 นะครับก็คือผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยสามารถแชร์หน้าจอและสกรีนได้พร้อมๆกันนะครับทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นไปได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ อย่างที่ 6 ก็คือการประชุมทุกครั้งเนี่ยสามารถอัดวิดีโอไว้แล้วมาดูย้อนหลังได้ โดยที่วิดีโอที่ถูกอัดไว้จะถูกเก็บไว้ในคลาวด์สามารถเรียกดูได้เมื่อต้องการนะครับ อย่างที่ 7 นะครับคือสามารถเชื่อมต่อกับปฏิทินหรือแอปที่ใช้กำหนด หรือลงตารางเวลาต่างๆ ได้ เช่น Gmail หรือ Outlook นะครับ ต่อมาก็คือห้องแชทสามารถเก็บข้อมูลไว้ได้นาน และทำให้การส่งไฟล์ให้คนในทีมนะครับ หรือส่วนตัวนั้นเป็นเรื่องง่าย และไม่ต้องกลัวว่าไฟล์จะหายด้วยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือความปลอดภัยที่สูงนะครับ เพราะมีการเข้ารหัสแบบ end to end encryption นะครับ ซึ่งความปลอดภัยเนี่ยเทียบเท่ากับเว็บไซต์ หรือว่าเว็บแชทดังๆ อย่าง WhatsApp หรือว่า Line เลยทีเดียวเชียว ต่อมาข้อเสียนะครับก็คืออย่างแรกนะครับ การสมัครสมาชิกและโปรแกรมเสริมเนี่ยมีมากจนเกินไปนะครับ อย่างที่ 2 คือจำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปเพื่อใช้งานไม่สามารถใช้งานบนเบราว์เซอร์ได้นะครับ และอย่างสุดท้ายคือไม่สามารถลบความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมในแชทได้นะครับ
ในส่วนของโปรแกรมถัดมานะครับ นั่นก็คือ Microsoft Teams Microsoft Teams เนี่ยเป็น tool ตัวหนึ่งที่มีฟีเจอร์ให้เล่นเยอะ เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้ video conference เนื่องจากสามารถ Voice Call Video Call และทำการ Meeting ได้อีกด้วย อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อเข้าถึงแชร์ และเขียนร่วมไฟล์แบบเรียลไทม์ได้อย่างปลอดภัย รวมถึงยังสามารถเก็บบันทึกสั้นๆ เอกสาร และปฏิทินไว้ด้วยกันอย่างเป็นระเบียบนะครับ พูดได้ว่าเป็น tool ที่มีเครื่องมือรองรับกับผู้ใช้งานได้อย่างครบครัน ต่อไปเรามาดูข้อดีของ Microsoft Teams กันบ้างนะครับ Microsoft Teams เนี่ยสามารถรองรับคนได้เป็นจำนวนมากใน meeting แต่ละครั้ง มีลูกเล่นฟีเจอร์ให้ได้ลองใช้มากมาย รวมถึงมี tool ที่ใช้ในการ meeting อย่างครบครัน เช่น มีการสร้างโพลเพื่อทำการโหวต มีการสร้าง schedule สำหรับการประชุม สามารถแชร์หน้าจออุปกรณ์เพื่อทำการนำเสนอหรือ Presentation ได้นะครับ ข้อต่อมาในการ meeting สามารถ Record วิดีโอไว้ได้ในขณะประชุม และไฟล์วิดีโอจะจัดเก็บให้แบบอัตโนมัติได้นานสูงสุดถึง 21 วันเลยทีเดียว ข้อต่อไปนะครับ สามารถอัปโหลดไฟล์เพื่อเก็บไว้บนคลาวด์ของ Microsoft Teams หรือใช้ในการแชร์ไฟล์ให้แก่เพื่อนร่วมงาน รวมถึงสามารถแก้ไขไฟล์แบบเรียลไทม์ได้ด้วย ต่อไปเราจะมาดูข้อเสียของ Microsoft Teams กันบ้างนะครับ ข้อแรกเนี่ย ถ้าหากเป็นการประชุมแบบ video conference เนี่ย จะทำให้ใช้ทรัพยากรในเครื่องเนี่ยค่อนข้างมาก เช่น RAM หรือ CPU ที่ใช้ render ภาพที่แชร์หน้าจอ หรือกล้องของผู้เข้าร่วมประชุม อาจจะเป็นอุปสรรคได้ถ้าหากเราประชุมและเปิดโปรแกรมที่เน้นการใช้ทรัพยากรควบคู่ไปด้วย ข้อต่อไปเนื่องจาก Microsoft Teams เนี่ยฝากข้อมูลทุกอย่างไว้บนคลาวด์ทำให้เวลาในการโหลดหน้าต่างต่างๆเนี่ยอาจใช้เวลาเล็กน้อยขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต รวมถึงถ้าหากไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะทำให้ไม่สามารถใช้งานตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ แล้วแต่ละโปรแกรมเนี่ยเหมาะสำหรับใครล่ะสำหรับตัวผมนะครับ ตัวโปรแกรม Zoom เหมาะสำหรับองค์กรที่มีบุคลากรเป็นจำนวนมาก และต้องการประชุมแบบเห็นหน้าทุกคน เนื่องจากสามารถรองรับ video conference แบบเปิดกล้องได้เป็นจำนวนมาก แล้ว Microsoft Teams ล่ะ เหมาะสำหรับองค์กรที่มีการใช้ไฟล์เนี่ยเป็นจำนวนมาก ต้องการทำงานเป็นทีมสูง หรือต้องการใช้งานโปรแกรมที่มีฟีเจอร์รองรับในการทำงานเป็นทีม เช่น อัปโหลดไฟล์ เพื่อจัดเก็บไฟล์ไว้บนคลาวด์ของ Microsoft Teams สำหรับเพื่อนร่วมงาน การมี Schedule สำหรับการนัดการประชุมแต่ละครั้ง
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ